สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับไปติดตามเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจในวันนี้มีนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังครับเรื่องราวแรกพาคุณผู้ฟังไปติดตามภารกิจของท่านองคมนตรีที่ลงพื้นที่ติดตามแล้วก็ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริสนองพระราชดำริสืบสานรักษาต่อยอดในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับโดยในวันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีนะครับในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยนายสมศักดิ์เพิ่มเกษรรองเลขาธิการกปรนะครับและคณะอนุกรรมการลงพื้นที่จังหวัดชุมพรติดตามผลการดำเนินงานและก็การบริหารจัดการน้ำโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราโชบายให้คณะกรรมการติดตามเร่งรัดและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่ราษฎรนะครับโดยทางด้านของท่านองคมนตรีและคณะเนี่ยก็ได้เดินทางไปยังโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพรตามแนวพระราชดำริณห้องประชุมอาคารศูนย์เรียนรู้โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริตำบลบางลึกอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรเพื่อติดตามการดำเนินงานและผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นโดยได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโครงการและก็แนวทางการบริหารจัดการน้ำจากผู้แทนของกรมชลประทานจากนั้นคณะเนี่ยนะครับก็ได้เยี่ยมชมห้องโมเดลโครงการพร้อมกับพบปะพูดคุยกับราษฎรที่อยู่ในพื้นที่โครงการนะครับและโอกาสนี้ก็ได้มีการปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับเพื่อแพร่ขยายพันธุ์ต่อไปซึ่งโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพรตามแนวพระราชดำรินะครับเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวชุมพรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยให้เร่งรัดขุดคลองหัววังพนังตักนะครับที่ค้างอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เมตรให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตและได้พระราชทานทุนทรัพย์จากมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน สิบแปด ล้านบาทให้กับกรมชลประทานยืมไปดำเนินการก่อสร้างประตูระบายน้ำจำนวน สาม แห่งและสามารถระบายน้ำได้ตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก่อนที่พายุลินดาเนี่ยจะเข้าเพียง หนึ่ง วันนะครับส่งผลให้ประชาชนชาวชุมพรเนี่ยรอดพ้นจากอุทกภัยนับแต่นั้นเป็นต้นมาต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับทรงพระราชทานพระราชดำริเพิ่มเติมก็คือ หนึ่ง ครับควรพิจารณาก่อสร้างอาคารบังคับน้ำปิดต้นคลองและปลายคลองที่ขุดบริเวณหนองใหญ่เพื่อเก็บน้ำไว้ให้ราษฎรเนี่ยใช้ทำการเกษตรในฤดูแล้ง สอง ก็คือควรจัดตั้งสถานีวัดระดับน้ำเพิ่มเติมพร้อมระบบเตือนภัยที่บริเวณต้นน้ำคลองท่าแซะที่อยู่ในเขตอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ สาม ครับควรพิจารณาขุดคลองหรือวางท่อเชื่อมต่อระหว่างคลองท่าแซะกับต้นคลองละมุนะครับสี่ก็คือควรติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่บริเวณประตูระบายน้ำราชประชานุเคราะห์ หนึ่ง สอง และ สาม เพื่อช่วยสูบน้ำออกจากหนองใหญ่ลงคลองระบายน้ำหัววังพนังตักแล้วก็ทิ้งลงทะเลในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับและห้าก็คือควรศึกษาหาปริมาณน้ำท่าที่แน่นอนนะครับที่ไหลในคลองท่าตะเภาเพื่อใช้แก้ปัญหาอุทกภัยนั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยสำนักงานกปรนะครับแล้วก็กรมชลประทานก็ได้วางแนวทางในการเพิ่มประสิทธิภาพของโครงการนะครับอย่างเช่นขุดคลองระบายน้ำต่างๆนะครับอย่างเช่นคลองผันน้ำคลองชุมพรนะครับปรับปรุงขุดคลองระบายน้ำสายหลักแล้วก็ก่อสร้างประตูระบายน้ำหาดแตงเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งระบายน้ำในช่วงฤดูฝนแล้วก็ช่วยพื้นที่เกษตรเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพต่อมานะครับในช่วงบ่ายของวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของท่านองคมนตรีนะครับก็ได้เดินทางไปเปิดศูนย์ประสานงานการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็เยี่ยมชมนิทรรศการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริณศูนย์ประสานงานที่ศาลากลางจังหวัดชุมพรนะครับจากนั้นก็ได้ติดตามผลการดำเนินงานโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำคลองหัววังพนังตักอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลนาชะอังอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรซึ่งในการนี้นะครับในส่วนของคณะก็ได้รับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานโครงการภาพรวมโครงการรวมถึงการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคและก็แนวทางแก้ไขปัญหาพร้อมกับลงพื้นที่เพื่อดูสภาพพื้นที่โครงการโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำคลองหัววังพนังตักอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับตามที่นายคำนึงน้อยนาเวศราษฎรหมู่ที่สามตำบลนาชะอังอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรขอพระราชทานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบริเวณคลองหัววังพนังตักเพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลนาชะอังนะครับซึ่งประสบความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตรทั้งนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือว่าสำนักงานกปรนะครับได้ประสานให้กรมชลประทานเนี่ยก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบท่อส่งน้ำนะครับซึ่งผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นก็สามารถส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้ประชาชนจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ครัวเรือนและก็พื้นที่การเกษตรจำนวน สามพัน ไร่สามารถทำการเกษตรได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับทีนี้พาคุณผู้ฟังนะครับไปติดตามในประเด็นของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่เขามีการเปิดเผยถึงสุดยอดผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทยนะครับที่ไปร่วมจัดแสดงนะครับในงานแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทยนะครับเพื่อต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมสู่การสร้างคุณค่าและก็มูลค่าทางสังคมและเศรษฐกิจนะครับซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางด้านของนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็เปิดเผยนะครับว่าจากการที่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้จัดงานแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทยณศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเพื่อขับเคลื่อนตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทยเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์และเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อช่วยเหลือชุมชนและผู้ประกอบการทางวัฒนธรรมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับโดยได้มีการจัดแสดงและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมเนี่ยจาก หนึ่งพัน ชุมชนทั่วประเทศกว่า ห้าพัน รายการนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยก็เรียกว่ามีความโดดเด่นและก็มีความแตกต่างนะครับดึงดูดความสนใจของผู้ร่วมงานเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นเก้าอี้เงินแสนตอกนะครับเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเครื่องเงินไทยเพราะว่าโลหะเงินเนี่ยนะครับหนึ่งลายใช้การตีมือเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังนับร้อยครั้งเครื่องโลหะเงินหนึ่งชิ้นเนี่ยก็ใช้การตอกมือนับแสนครั้งนะครับนั่นจึงเป็นที่มาของชื่อเก้าอี้เงินแสนตอกนั่นเองนอกจากนั้นยังมีช็อกโกแลตทุเรียนนนท์ที่เป็นการผสมผสานกันระหว่างช็อกโกแลตระดับพรีเมียมนะครับเข้ากับทุเรียนระดับพรีเมียมจึงเป็นผลผลิตของผลไม้ไทยกับของหวานสากลที่รวมตัวกันได้อย่างลงตัว นอกจากนั้นยังมีฉากใหญ่ครับฉากใหญ่นี่คือฉากกั้นห้องที่ได้รับแรงบันดาลใจจากมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมหนังใหญ่นะครับก็เป็นการประยุกต์งานฝีมือฉลุลายด้วยทักษะการฉลุหนังโดยคณะหนังใหญ่วัดขนอนนะครับนอกจากนั้นยังมีกระจกลิเกครับซึ่งเป็นการสร้างสรรค์เป็นกระจกเงาเต็มตัวแบบตั้งพื้นนะครับลวดลายของกรอบกระจกนี่ก็ใช้องค์ประกอบจากสีสันสดใสของฉากท้องพระโรงในการแสดงลิเกนั่นเองซึ่งก็มีการสะท้อนอัตลักษณ์ตัวตนบทบาทหน้าที่ต่อการสานต่อมรดกทางวัฒนธรรมตั้งแต่หลังฉากจนถึงหน้าเวทีนะครับห้าครับก็คือแมวไทยกวักมงคลเราอาจจะเคยเห็นแต่แมวญี่ปุ่นเป็นแมวกวักใช่ไหมคุณผู้ฟังแมวไทยกวักมงคลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็เป็นรูปปั้นแมวไทยนี่แหละที่เป็นมงคลแก่ผู้เลี้ยงสี่ชนิดนะครับในท่าทางการกวักเรียกสิ่งดีงามนะครับได้แก่แมววิเชียรมาศแมวมาเลศแมวโกนจาและก็แมวสุภลักษณ์นะครับนอกจากนั้นยังมีชุดโนราราตรีนะครับก็เป็นการออกแบบชุดโนราราตรีซึ่งก็สื่อความหมายถึงความงดงามของดวงดาวบนฟ้าและก็แสงตะวันที่สาดส่องน้ำทะเลด้วยความยืดหยุ่นของตัวผ้าเนี่ยทำให้สามารถนำลวดลายลูกปัดหลากสีมาประดับได้อย่างหรูหราสง่างามนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอีกมากมายหลากหลายรายการเลยทีเดียวนะครับที่เป็นมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่เรียกว่าน่าสะสมแล้วก็น่าเชิดชูนะครับสำหรับในส่วนของสุดยอดผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทยที่มีการจัดแสดงในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับทีนี้พาคุณผู้ฟังนะครับไปติดตามในส่วนของพิธีเปิดการฝึกคอบร้าโกลด์สองพันยี่สิบสองเนี่ยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและนายไมเคิลฮีธนะครับอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเนี่ยก็ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกคอบร้าโกลด์สองพันยี่สิบสองนะครับโดยผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลนั่นเองนะครับการฝึกคอบร้าโกลด์ครับเป็นการฝึกร่วมผสมทางทหารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งกองทัพไทยและกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นอินโดแปซิฟิกร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการฝึกในประเทศไทยเป็นประจำทุกปีนะครับโดยในปีนี้นะครับการฝึกคอบร้าโกลด์เป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด เป็นวงรอบการฝึก Heavy Year นะครับมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อการพัฒนาความสัมพันธ์ทางทหารที่ดีระหว่างมิตรประเทศที่เข้าร่วมการฝึกเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการอำนวยการยุทธร่วมผสมประยุกต์ใช้กำลังรบในสถานการณ์วิกฤตต่างๆนะครับรวมทั้งการฝึกใช้ระเบียบปฏิบัติประจำกองกำลังผสมนานาชาติโดยมีประเทศเข้าร่วมการฝึกนะครับหลักเนี่ยจำนวนเจ็ดประเทศประกอบด้วยประเทศไทยนะครับสหรัฐอเมริกาสิงคโปร์ญี่ปุ่นอินโดนีเซียสาธารณรัฐเกาหลีและมาเลเซียนะครับประเทศที่เข้าร่วมการฝึกเพิ่มเติมในโครงการช่วยเหลือประชาชนจำนวนสามประเทศได้แก่จีนอินเดียและออสเตรเลียประเทศในโครงการเสนาธิการผสมส่วนเพิ่มนานาชาติหรือ เอ็ม แพท เนี่ยนะครับจำนวนสิบประเทศประกอบด้วยบังคลาเทศแคนาดาฝรั่งเศสอังกฤษมองโกเลียเนปาลนิวซีแลนด์ฟิลิปปินส์ฟิจิและเวียดนามรวมทั้งสิ้นยี่สิบประเทศยอดผู้เข้าร่วมการฝึกจำนวน สามพันสี่ร้อยหกสิบ นายนะครับโดยใช้พื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่สามแล้วก็รวมไปถึงบริเวณอ่าวไทยตอนบนนะครับที่ใช้เป็นพื้นที่การฝึกหลักในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็ประกอบไปด้วยการฝึกปัญหาที่บังคับการนะครับหรือว่า ซี พี เอ็กซ์ โครงการช่วยเหลือประชาชนหรือว่า เอส ซี เอ นะครับการฝึกแก้ปัญหาบนโต๊ะในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติหรือว่า ที ที เอ็กซ์ รวมไปถึงการฝึกภาคสนามหรือว่า เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยนะครับทั้งนี้ในการฝึกคอบร้าโกลด์เป็นการพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลที่เข้าร่วมการฝึกในส่วนของกองทัพไทยและกองทัพมิตรประเทศนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการความชำนาญและก็เทคโนโลยีทางทหารรวมทั้งเพิ่มพูนประสบการณ์ให้กำลังพลของกองทัพไทยและกองทัพมิตรประเทศในการปฏิบัติการร่วมและผสมอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการการบรรเทาสาธารณภัยในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารไทยและก็ทหารมิตรประเทศกับประชาชนในพื้นที่การฝึกนะครับแล้วก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยในสายตามิตรประเทศและประชาคมโลกสำหรับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปีนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการปรับลดกำลังพลจากเดิมเนี่ย แปดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นายก็เหลือเพียง สามพันสี่ร้อยหกสิบ นายนะครับแล้วก็ปรับรูปแบบการฝึกภาคสนามโดยงดการฝึกร่วมขนาดใหญ่ของทั้งสามเหล่าทัพได้แก่การฝึกยกพลขึ้นบกการฝึกอพยพพลเรือนออกจากพื้นที่การรบแล้วก็การฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงและโครงการฝึกผสมในระดับยุทธวิธีของทั้งสามเหล่าทัพนะครับในลักษณะการฝึกแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญระดับไม่เกินหนึ่งกองร้อยโดยไม่เกินห้าร้อยนายในแต่ละพื้นที่การฝึกนะครับเพื่อให้สอดรับกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขและก็จังหวัดต่างๆนะครับโดยกองทัพไทยกำหนดให้ใช้มาตรการ Bubble and Seal นะครับเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลที่เข้าร่วมการฝึกและพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยรอบการฝึกนะครับซึ่งก็เป็นรูปแบบเดียวกับการฝึกในปีที่ผ่านมาแล้วก็นับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงนะครับเพราะว่าผู้เข้าร่วมการฝึกเนี่ยไม่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนื่องจากกองทัพไทยได้กำหนดมาตรการแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคก่อนระหว่างและหลังการฝึกอย่างเคร่งครัดนะครับทั้งนี้เนี่ยในการฝึกคอบร้าโก สองพัน ศูนย์สองสอง แบ่งมาตรการออกเป็น สาม ระยะนะครับ ก็คือก่อนเข้าประเทศเนี่ยผู้เข้ารับการฝึกจากมิตรประเทศต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย สอง เข็ม แล้วก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนการขอเข้าประเทศ Thailand Pass นะครับ แล้วก็ตรวจสอบเอกสารขณะเข้าประเทศ ไปจนถึงการเข้ารับการกักตัว เจ็ด วัน ตามที่ได้ทำการจองที่พักไว้ และในระยะระหว่างอยู่ในประเทศนะครับ แบ่งเป็น สอง ห่วงก็คือห่วงการกักตัวและก็ห่วงการฝึกนะครับห่วงการกักตัวเนี่ยผู้เข้ารับการฝึกทั้งฝ่ายไทยและมิตรประเทศต้องกักตัว เจ็ด วัน แล้วก็ตรวจคัดกรองแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ จำนวน สอง ครั้ง สำหรับห่วงการฝึกใช้มาตรการ Bubble and Seal ในทุกพื้นที่การฝึก โดยจะคัดกรองผู้เข้ารับการฝึกทุกวัน และก็กำหนดให้มีการตรวจ เอ ที เค ทุกๆ ห้า วันนะครับหลังจากจบการฝึกนะครับก็จะติดตามรายงานผลการตรวจโควิด สิบเก้า หลังจากที่เดินทางเข้าประเทศตนเองเพื่อให้มั่นใจว่าไม่ได้รับเชื้อจากประเทศไทยนั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องราวของการฝึก คอบร้าโกลด์ สองพันยี่สิบสอง ในปีนี้นั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า
กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดทำโครงการการประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกองทัพไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประจำทุกปี แบ่งการประกวดออกเป็น หก ประเภท ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยงานต้นแบบ ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ครอบครัวข้าราชการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ และประชาชนทั่วไป รางวัลสำหรับผู้ชนะการประกวดจำนวน หก ประเภท สูงสุด หนึ่งแสน บาท สามารถสอบถามข้อมูลการประกวดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง หรือเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง สอง
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย